สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับเช่นเคย
หน้าหนึ่งแน่นอนนะครับวันนี้คุณปิยนันท์ไม่อยู่นะครับ
อ๋อติดภารกิจฮะ
ติดภารกิจนะครับไปต่างจังหวัดนะครับก็มีเราสองคนที่มาอยู่
อืม ครับ ไปพังๆก่อนนะฮะอืม
นะฮะ พลางๆเหรอฮะอ๋อ
อ่าครับ
เราก็นำข่าวมาเล่าไงเราก็มีข่าวทุกวันนะครับที่เป็นข่าวที่น่าสนใจและจะเป็นหน้าหนึ่งของวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้ครับก็คือหน้าหนึ่งของเมื่อวานครับ
อ่า ของผมเข้าเป้านะฮะนั่นก็คือเรื่องของศาลฎีกาสั่งจำคุกอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานกกตและอดีตสมาชิกพรรคพัฒนาชาติไทยในคดีจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้งปี 2549
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือคนแห่รอซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่พิมพ์เพิ่มมาเป็น 120 ล้านฉบับหมดเกลี้ยงเลยฮะอืม
ที่เมื่อวานคุณบอกว่าข้ามวันข้ามคืน
ครับ
มากางมุ้งรอให้ลูกให้หลานมา
หน้าธนาคารกรุงไทยใช่นะฮะ
รอกันแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
บางฉบับบอกว่า48นาทีโอ้โห
เออ ยิ่งกว่าซื้อหุ้นนะ
แม่แต่ว่านะครับก็อาจจะความต้องการอาจจะเยอะ
อืม ใช่ความต้องการเอาไปขายเออ
ของประชากรนะฮะประชากรอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากเล่นหวยมากขึ้น
ไม่ใช่อย่างนั้นมั้ง
เอ้าเหรอฮะผมไม่ทราบผมไม่ได้เล่นไงผมไม่รู้คุณพอจะรู้ไหม
อ้าวเหรออืม ก็เหมือนกับว่าเอาไปขายต่ออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อไปขายต่ออ๋อใช่ขายในราคาค่อนข้างถูกเหมือนกันนะครับสำหรับ
อืม
ที่ธนาคารกรุงไทยเนาะ
อ่าใช่ครับ
มากันถึงเรื่องข่าวดีกว่าครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะเป็นความเคลื่อนไหวของท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้ส่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาขอโทษสื่อมวลชนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวเมื่อวันอังคารเนี่ยฮะ
อ๋อ วันที่มีการประชุมครม.นะครับจนพี่บี้เดอะสตาร์นี่ถึงกับ
ใช่แล้วครับ
<laughs> แหมมีคลิปออกมาเยอะเหลือเกินนะฮะยังไงต่อครับ
เอ อครับ วันนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาชี้แจงถึงท่าทีฉุนเฉียวเมื่อวันอังคารบนเวทีสัมมนาจัดทำงบประมาณปี 2560 ที่เมืองทองธานีนะฮะว่าพยายามจะทำตัวสุภาพเรียบร้อยแล้วแต่ที่โมโหก็เพราะเห็นปัญหาหลายอย่างหงุดหงิดคำถามเดิมๆของสื่อ2ปีมาแล้วตั้งคำถามแบบนี้
อืม
บางคนถามวันเลือกตั้งไปแล้วก็ตอบไปแล้วก็ย้อนกลับมาถามอีก
อันนี้ ก็น่าเห็นใจ
ใช่พร้อมขอร้องว่าอย่าเอาปัญหาประเทศเกี่ยวพันกับประชาธิปไตยและยังตัดพ้อว่าทหารเข้าไปร่วมแก้ปัญหาทุกครั้งแต่กลับถูกมองว่าไม่มีประโยชน์
นะครับ
ก็เหมือนกับบทความที่ชื่ออะไรนะมีทหารไว้ทำไมอะไรทำนองนั้นอะไรฮะ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
จากเรื่องการเมือง
อ่า
เรื่องของนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็น
ครับ
เรื่องหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีรู้สึกว่าหงุดหงิดหัวใจเหลือเกินสำหรับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญครับที่เพิ่งออกมานะฮะ
อืม อ๋อครับ
ไปฟังความเห็น ตอนนี้ก็มีความเห็นนะฮะหลากหลายทางเหลือเกินนะครับแต่ที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศครับจะมีการอภิปราย
อืม เออครับ อ่า อื
ในวันที่ 8 ที่
ม
9 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็จันทร์อังคารหน้า
อ่าฮะ ครับ
ด้านผู้บัญชาการทหารบกครับพลเอกธีรชัยนาควานิชครับชี้แจงว่าได้ส่งทหารลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชน
เออ
โดยเน้นข้อดีของร่างนี้นะแก้ปัญหาทุจริตครับ
อืมครับ
ส่วนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือว่ารด.นะฮะ
อ่า อ่าครับ
ได้สั่งให้นักศึกษาวิชาทหารประชาสัมพันธ์เรื่องร่างรัฐธรรมนูญกับหน่วยทหารครับ
อืม อ๋อครับ
และในวันลงประชามตินะฮะจะให้ไปรณรงค์หน้าคูหาด้วย
ฮะ เอางั้นเลยเหรอฮะ
แต่ไม่รู้รณรงค์อะไร
เออ
อันนี้จะผิดกฎหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
นั่นน่ะสิ อ่าครับผม
ก็ต้องดูกฎเกณฑ์ประชามติที่กกต.กำลังร่างเพราะว่าล่าสุดนะครับก็คือทางส่งไปทางสนช.
อ่า เรียบร้อย
ตีกลับมาให้กกต.
อืม อ๋อ
ให้กกต.มาดูใหม่ว่า
เออ
มีข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องดูกฎกันครับ
อ่าครับ อ่าครับมาเรื่องต่อไปนะฮะไปกันที่ภาคใต้เป็นเหตุการณ์ยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่บ้านฮะ
โอ้โห
ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกันเลยทีเดียวนะฮะ
ยังไงฮะ
อ่า ครับผมเกิดเหตุสองคนร้ายใช้อาวุธสงครามกราดยิงใส่บ้านพักของผู้ใหญ่บ้านตำบลปางพัฒนาอำเภอมะนังนับร้อยนัดเลยทีเดียวนะฮะนานกว่า10นาทีพร้อมตะโกนด่าทอว่าจะฆ่ายกครัว
โอ้โห
ภายหลังนะฮะก็พบว่าบุตรชายวัย13 ปีที่นอนดูทีวีอยู่เสียชีวิตส่วนบุตรสาววัย
อืม
14 ปีซึ่งอยู่ในห้องนอนและภรรยาอายุ 44 ปีอยู่ภายในห้องน้ำได้รับบาดเจ็บสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการทำงานที่เพิ่งได้รับตำแหน่งเพียง 4 เดือนเท่านั้นรวมทั้งเข้าร่วมค้นถ้ำแห่งหนึ่งกับตำรวจจนพบแหล่งซุกซ่อนเสื้อผ้าครับ
โอ้โหนะครับ
ครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าคดีนี้สาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่ครับ
ถือว่าอยู่เหนือกฎหมายมาก นะฮะ
อืม
ต่อกันด้วยเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าประเวณีที่จังหวัดสุโขทัยครับ
อื มครับ
ตำรวจกองปราบปรามขอโทษครับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับร่วมกับทหารบุกช่วยเหลือสาวเชียงรายวัย31ปี
อืมครับ
หลังมารดานะครับเข้าร้องเรียนว่าถูกหลอกมากักขังและบังคับให้ค้าประเวณีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอสวรรคโลกครับ
อ๋อ อื ม อ่าครับ
พบว่าหญิงสาวคนนี้นะฮะถูกจับกล้อนผมด้วย
โอ้ย
และอยู่ในอาการที่หวาดกลัวมากขณะที่เจ้าของร้านครับซึ่งเป็นภรรยาของตำรวจเนี่ยปฏิเสธครับ
อื ม ฮะ อ้าว
บอกว่าเหยื่อเนี่ยไม่ได้มาทำงานที่นี่แล้วก็ไม่ทราบว่าเธอไปพักอยู่ที่ไหน
อ้าว อื
นะฮะเบื้องต้นเนี่ยจึงถูกตั้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวบังคับให้ขายบริการและบังคับใช้แรงงานครับ
ม อืมเป็นเจ้าของร้านเป็นถึงภรรยาตำรวจด้วยโอ้ยน่าคิดนะคุณณรงค์
นะ ครับผม
ครับมาเรื่องนี้นะครับปิดท้ายใครที่ชอบทานกุนเชียงคุณณรงค์ชอบทานกุนเชียงไหมฮะ
ก็ทานได้ครับก็ทานบ่อยตามร้านข้าวต้มเวลาเราไปกินข้าวต้มส่วนใหญ่เป็นเมนูหนึ่งที่จะต้องสั่งมาทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
อื ม อ๋อ ต้องสังเกตดีๆนะฮะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างปนเปื้อน
เพราะว่า เฮ้ยเหรอ
ใช่แล้วครับ
ยังไงครับ
เมื่อทางด้านสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเข้าตรวจสอบพลาสเตอร์ปิดแผล ปนอยู่ในเนื้อกุนเชียง
ฮะ
ใช่ครับพลาสเตอร์ปิดแผลฮะ
เออ
อยู่ในกุนเชียงที่ผลิตมาจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อ่า
ผู้เสียหายระบุว่าปกติซื้อมาจากร้านค้าในหมู่บ้านเป็นประจำใช่ครับวันหนึ่งขณะหั่นนะฮะเพื่อปรุงอาหารให้มารดารับประทานปรากฏว่าพบพลาสเตอร์ปิดแผลซุกอยู่ภายใน
ก็ซื้อยี่ห้อนี้ประจำนะ ฮะ
ทำให้คุณแม่ซึ่งทราบข่าวเนี่ยถึงกับอาเจียนเลยนะฮะ
อ๋อพอรู้ปั๊บโอ้ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่รู้ว่าใช้หรือยังก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิพอโทรศัพท์ไปแจ้งทางโรงงานเจ้าของก็อ้างว่าแค่เรื่องเล็กจะนำกุนเชียงไปให้ใหม่10
อืม
ถุง
อ๋อ
แม่แต่ผู้เสียหายไม่ต้องการนะฮะจึงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบกระบวนการผลิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ก็ไม่รู้ว่าหลุดมายังไงนะฮะผมว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปตามมันต่อ
นั่นน่ะสิ เออ
นะครับเพราะดู จะกระทบคนที่ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อด้วยนะฮะความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยสำคัญมากเลยครับ
ใช่ ถูกต้อง ครับจริงครับพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ